นั่นนั่นแน่
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ไม่เรียกพี่ครับแล้วทำไง
นั่นน่ะเด็
ไม่มีมุกเลย
<laughs> หมดมุกอะ
หมดมุก
<laughs>
<laughs> วันนี้นะฮะ
อืม
กลับมาที่
นะ
ประเทศยอดฮิต ตอนนี้กำลังฮิต
Run.
เยอรมันฮะเยอรมัน
อืม
เยอรมัน GERMAN MAESTRO นะฮะ
ไม่กล้าพูดเลยเนี่ย
เป็นลำโพง ที่ยังผลิต ในเยอรมันร้อยเปอร์เซ็นต์
ในเยอรมัน
นะครับ
ใช่
อันนี้น่าสนใจมาก
อยู่ยังยืนยง
ครับ ใช่ แล้วตอนนี้เขามีราคาเด็ดๆ มาให้ท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวรู้กัน
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ๋อยสวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่มาเมื่อกี้เปิดฉากไว้ เปิดฉากไว้
ซีดซีดปากเลย
บอกว่าแจ๋วเยอรมัน แจ๋วเยอรมัน
ใช่
เพราะว่า อย่างที่ที่บอกว่าว่ากำลังนิยม เพราะว่า หนึ่งมันมีราคาพิเศษอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับซึ่งซึ่งน่าจะถูกลงไประดับอย่างน้อยก็
ใช่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยขายอยู่นะฮะค่ายนี้เพราะฉะนั้นน่าสนใจมากนะฮะท่านท่านผู้ฟังก็
อืม ใช่ ฮะ ถูก ถูก
ติดตามไปว่ามัน
ใช่
แจ๋วยังไงนะครับ
ฮะ
ตัวนี้นะครับเป็น
German Maestro
ใช่เป็นค่าย
อ่า
German Maestro นะครับ
ชื่อคล้ายๆกับเบอร์เมเตอร์เลยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ละเยอรมันเยอรมันเยอรมันเหมือนกัน
<laughs> คนละค่ายกัน German Maestro
นะครับ
อ่า
ดูจากกล่องจะเห็นเลยว่าเขา
อ่า
made in
น่นี่เอานิ้วชี้ดู
เยอรมันนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยลำโพงเยอรมันที่ยังผลิตในเยอรมันอยู่เนี่ย
อ่า ฮะ
อืม
ก็มีน้อยยี่ห้อ
นับได้สักไม่ครบห้า
ใช่
นะฮะ
ใช่ เพราะว่ามันทำให้ต้นทุนการผลิตสูง เพราะนั้น
ใช่
จะขายถูกก็ขายไม่ได้
ใช่แต่คนก็กลับไปหาว่าเฮ้ยตัวแหล่งผลิตจริงๆที่อยู่ในเยอรมันเนี่ยยังมีขายอยู่ไหมเพราะจริงๆโรงงานเขาไม่ได้ไปไหนโรงงานเขาก็ยังอยู่นะเพียงแต่ว่า
นะ อ๋อ อยู่ที่เดิมใช่ครับ
ว่าหลายค่ายหลายยี่ห้อก็โดนเหมือน
โดนซื้อไป
ซื้อไปบ้างแล้วก็
ครับ
move ฐานการผลิตไปอยู่ในจีนบ้าง
อ่ามันเป็นเรื่อง
นะครับ
ทฤษฎี economy of scale อันนี้เราไม่ว่ากัน
ใช่ใช่ แต่ตัวนี้เนี่ยค่ายนี้เนี่ยยัง
นะ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังผลิตในเยอรมันอยู่
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะ
อืม
แต่พูดถึงราคาเนี่ยเดิมเดิมต้องบอกว่าค่ายนี้ราคาสูงสูงสูง
แพง สูง
สูง
มาก
สูง
สูงครับ
นะครับแล้ว ที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือปัจจุบันเขามีโปรโมชั่นอยู่ผู้นำเข้าเขาจัดโปรโมชั่นแบบว่า
ครับ เยอะ
สุดๆอ่ะสุดๆอ่ะนะฮะดูจากในเพจดูจากในเว็บไซต์ในข้อมูลอะไรได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะ
ใช่ อืม ครับ
น่าจะเหมือนกับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแหละก็เลยทำโปรโมชั่นเพื่อให้
อืม
Product ได้
ได้กระตุ้นได้อะไรพวกนี้
ระบายออกได้กระตุ้น นะฮะเกิดการซื้อขายขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเป็นช่วงจังหวะของผู้บริโภคที่ผมว่า
อืม ใครที่มีงบประมาณนี่
แจ๋วมากก็คือสมมุติว่าเราเราเรามีงบประมาณอยู่จำนวนหนึ่งอ่ะเคยซื้อลำโพงได้แค่แบบ
แจ๋วเลย ครับ อืม
made in China
อ่า
ตอนนี้มาซื้อได้เยอรมันแท้ๆ
เราจะไม่ซื้อเหรอเอาสิอืม
เป็นพี่เอามาล่ะ นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่บอกว่าเป็นเขาเรียกว่า
เอ่อ
Concept Series ก็คือซีรีส์ครึ่งอยู่
Concept Series
ค่อนข้าง
อ่ากลางกลางแล้ว
กลางค่อนข้างสูงของทางค่ายนี้แหละ
ครับ ครับ
นะครับเดิมเนี่ยแค่แกนร่วมเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ย
อืม
ก็เฉียดหมื่น
ใช่นั่นแหละ
ราคาเฉียดหมื่นแล้วนะครับอย่างตัว
นะ ตัวหกนิ้วครึ่งนี่ก็ต้องมีหมื่นกลาง
หกนิ้วครึ่งเนี่ยก็ หมื่นต้น
หมื่นต้นอืม
หมื่นต้นๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยราคาลงมาแบบ เป็นเหลือหลักพันน่ะ
เออ
เพราะฉะนั้น
ครับ
น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันว่าน่าสนใจตรงไหนพี่
ครับ อ่าได้ เริ่มจากตัวเล็กก่อนไหม
เอาตัวเล็กก่อนอ่าตัวเล็ก
อ่าตัวเล็กก็คือชื่อรุ่น ซี ซี สี่สี่ศูนย์แปด เออสี่ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ
อ๋อสี่ศูนย์ศูนย์แปดนะฮะ
อืม ปกติเอาไปใช้ในรถประเภทไหนคุณหนูประมาณ diameter สักสี่นิ้ว
จริงจริงๆเริ่มหายาก
อืม
ผู้ผลิตที่ยังผลิตลำโพงไซส์นี้อยู่ในมีจำหน่ายบ้านเราเริ่มจะหายากเพราะว่า
ครับ
รถรุ่นปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วที่ทำแต่ว่าไอ้ความที่ยังใช้ได้กับรถยุโรปบางรุ่น
อืม อ๋อครับแล้วคุณหนูปัจจุบันรถ ประเภทไหนหรือว่ารถยี่ห้ออะไรที่ยังใช้ลำโพงไซส์นี้อยู่ครับ
ก็กลุ่มที่เป็นรถยุโรปหลายค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ นะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz นะ
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกรุ่นเลย ตอนนี้ก็ยังใช้ไซส์นี้อยู่
อืม รุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับโอ
ใช่ครับปัจจุบัน
้
เพราะว่าเขาจะมีลำโพงด้านหน้าก็คือจะมี tweeter อยู่ที่ที่
อ่าที่
มุมประตูด้านบน
โอเค
นะครับ แล้วก็ช่วงใกล้ๆตรงมือจับประตูเนี่ยก็จะเป็น
เป็นไซส์นี้
ไซส์นี้เลย
อ๋อแล้วก็มีด้านล่าง
แล้ว ใต้เบาะใต้เบาะหน้าคู่หนึ่งก็จะเป็นซับวูเฟอร์อันนี้ก็คือเหมือนเป็นสามทางเลย
อ๋อเป็นซับวูเฟอร์ อ๋อ อืมอืม
นะฮะ ตรงนี้ก็คือถ้าท่านที่อยากจะอัปเกรดลำโพงก็แค่เปลี่ยนชุดนี้ ชุดนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าตัว
โอ้
tweeter เนี่ยเขาถอดออกมาได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเราถอด
ใช่
tweeter เนี่ยออกไปไว้ในตำแหน่งช่องเดิม
ไปในตำแหน่งของ tweeter
แล้วก็ตัววูฟเฟอร์เนี่ย
อืม
เขาก็จะมีขาอย่างเงี้ยตัวเหล็กเนี่ยฮะมาให้
อ่า อ๋อโอเคโอเคเป็นเหมือนหน้าแป้น
เนี่ยที่ที่ถอดมาใช่เพื่อที่จะลงไปยึดพอดีกับที่รถ
อ่านี่ โอ้ครับ
แค่นั้นเองง่ายเลย
ครับ
แล้วก็
ก็กรวยสี่นิ้วตัวนี้กรวยวูฟเฟอร์เป็นโพลีโพรพิลีนซึ่ง
ใช่ครับ
GERMAN MAESTRO ก็เป็นต้นตำรับนะฮะในการเอาวัสดุโพลีโพรพิลีนมาทำเป็นกรวยลำโพง
ไอ้ผมสงสัยฮะไอ้ตัว
ครับ
tweeter ถอดยังไงฮะ
เอ่อ
หมุนฮะ
อ๋อใช้หมุนอย่างเดียวเนี่ยฮะ
หมุน
หมุนเลยหมุนแล้วก็ปลดสายด้านหลังออก
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ก็เสร็จแล้ว
บัดกรีนิดหนึ่งครับ
ก็ออกมาได้นะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
ตัวตัวขั้ว terminal ด้านหลังเนี่ยเขาแยกอยู่แล้ว ก็คือเป็นวูฟเฟอร์กับ
อ๋อแยกเลย
แยกแยก
tweeter แยกกันอยู่แล้ว
ได้ครับ
ฮะฮะ
คือถ้ารู้จักดัดแปลงก็คือแค่
นะฮะ ใช่
อืม
หมุนออกแล้วก็เอาไปใส่ได้เลย
อ๋อ ครับเพราะ tweeter เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ultrasphere เป็น
ใช่ครับ
สิทธิบัตรเฉพาะของ German Maestro
ตัวนี้เป็น ไทเทเนียม
ไทเทเนียมชิ้นเดียว
ไทเทเนียม
นะฮะ
เป็น invert dome ไทเทเนียมซึ่งซึ่งตอบสนองความถี่ได้สูง
Invert Dome อันเนี้ย
ลงเบา
มาก
ใช่
อย่างที่เมื่อกี้ดู
ประมาณยี่สิบแปด เค มั้งครับตัวเนี้ย
สามสิบ
อืม
เมื่อกี้เท่าที่ดูน่าจะสาม
อ่ายี่สิบแปด
โอ้ยี่แปดตัวนี้ยี่แปด
อ่ายี่สิบแปดเค
เค
แล้วความถี่ต่ำเดี๋ยวนะ
ลงได้หกสิบ
ฮะ
ตกใจไหม
จริงดิโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ
สี่นิ้วลงได้หกสิบเฮิร์ตซ์ซึ่งเป็นเบสแล้วอะนะครับเป็นเบสแล้วอะนะครับ
ดอกกระจิตลึก อืม ถึงบอกว่าดูแค่ไซส์ไม่ได้เลยนะ
แล้วเขาก็จะต่อกับตัวซับวูเฟอร์ใต้เบาะพอดี กลุ่มซับวูเฟอร์ก็เราก็จะตัดสักแบบสองร้อยลงไป
อ๋อครับ
นะครับ
<coughs> ซึ่งด้านหลังเนี่ยนะคุณหนูอันนี้เป็นเฟรม เอ บี เอส นี่ก็สิทธิบัตรเฉพาะของ German Maestro น้ำหนักเบา
ใช่เป็นค่ายแรกในโลกอะที่ทำ
ใช่
เฟรมตัว body เนี่ยบาสเกตเนี่ยจากพลาสติก
อ่า อ่า
เอ บี เอส
แต่ว่าความทนทานนี่หายห่วง
อุ้ยสูงมากความทนทานสูงมาก เพราะผมเห็นมา
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วยังไม่เคยเจอที่มันเฟรมแตกเลย
เฟรมแตก อืม
นะครับ
ฮะแล้วก็จะมีนี่ฮะชุดเรือนของแม่เหล็กลำโพงก็จะมีตัวระบายความร้อนของ Voice Coil ให้ด้วย
อืม
อืมนะส่วนสายของ tweeter ก็อย่างที่คุณหนูบอกออกแบบมาสำหรับการที่จะถอดออกเพราะนั้นมันจะร้อยผ่านช่องของแม่เหล็กลำโพงวูฟเฟอร์ออกมา
ใช่พี่แค่แค่แกะสติกเกอร์มันออกหรือกรีดตรงนี้แล้วก็เอาสายออกได้เลย
กรีดนิดนึงนะ อ่าก็ถอดไปติดได้เลย
นะครับ แล้วอันนี้มี C มาให้เสร็จก็คือตัดความถี่สูงไว้แล้ว
อ่า ใช่
ถ้าเราออกไปก็อาจจะเอา C ออกไปด้วย
ถูกหรือจะไปเล่น active ก็สบายหรืออ่า
ไปใส่ในช่องหรือเป็น ใช่ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็ครบเลยครับนี่
สวยนะตะแกรง
สำหรับกลุ่มที่อยากไปติดตั้งแบบใช้ตะแกรงอันนี้ก็
อืม ใช่
ก็ใส่ได้
แต่ถ้าใส่พวก บี เอ็ม กับ Benz ก็ไม่ต้องใช้เพราะมีช่องของมันอยู่แล้ว
ใช่ สุดแล้วก็
ครับ
อย่างอันนี้ก็คือคู่หน้าอย่างเซตเป็นคู่หน้าของรถยุโรป
อ่า ครับ
อย่างคู่หลังเราอาจจะไป
วันนี้มาเป็นคู่หูดูโออ่ะ
ใช่จะใช้เป็นรุ่นนู้น
นี่
นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ซีซี
ซี ซี
หกห้าศูนย์แปด
ใช่
อ่าก็วูฟเฟอร์หกนิ้วครึ่ง
คือสเปคแทบจะเดียวกันหมด ยกเว้นขนาดของวูฟเฟอร์ซึ่งใหญ่ขึ้น
ใช่ วูฟเฟอร์
ซึ่งเป็น หกจุดห้า
ครับ
นิ้ว
อ่าใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไปใส่คู่หลังได้
ครับ tweeter รุ่นเดียวกันนะ
คู่หลังของ กลุ่มที่กลุ่มที่อยู่บน rear deck ด้านหลัง
ครับ
ก็จะใส่ไซส์นี้ได้นะครับ
อืม tweeter ก็จะเป็นรุ่นเดียวกัน Ultrasphere Dome ไทเทเนียม
ใช่ใช่ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ตัวเสียงกลางวูฟเฟอร์อยู่ที่ประตูทั้ง สี่ บานก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้ทั้ง
ครับ อ๋อ
หน้าหลังเลย
โอเค
นะครับ แต่ถ้ากลุ่มที่คู่หลังใหญ่มีช่องใหญ่
อ่าก็ใส่ตัวนี้ก็ได้
นะฮะ อย่าง Mercedes-Benz คู่หลังจะใหญ่หน่อยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
โอเค ครับอ่ะมาดูด้านหลังบ้างนี่เฟรมแน่นอนครับ เอ บี เอส กรวยด้านหน้าก็โพลีโพรพิลีนอยู่แล้ว
อ่า นี่นี่นี่เดี๋ยวหยิบให้ดู
นะครับ นะเหมือนกันทนทานนี่แข็งมากอืมแล้ว
อืมพี่อดีตแรงตกใจ
<laughs> แล้วก็มีช่องระบายความร้อนของตัว voice coil ให้เสร็จอ่าแล้วก็เช่นเดียวกันนี่
ครับ อ่า อันนี้เป็น passive
ใช่
เป็น
ก็สามารถที่จะกรีดออกแล้วก็ถอด tweeter ไปติด
ถอดได้ด้วยอ่า
ใช่ทำได้
ใช่ใช่
ได้
เหมือนกัน
ใช่ครับ
คือถ้าเป็นรถทั่วไป เราสามารถอย่างญี่ปุ่นทั่วไปเราก็ซื้อรุ่น
อืม
ทั้งตู้เลยไปไปนู่นต่อ
เนี้ย นะครับแล้วก็ไปแยกเป็นแยกชิ้นได้ ท่านท่านที่เล่น Active อยู่แล้ว
ใช่
นะครับ ก็ได้หนึ่งความประหยัด สองความคุ้มค่า
ใช่
และสามเสียงดี
ใช่แล้ว poly ของ German Maestro เนี่ยที่ผมเคยฟังมาเสียงเบสกระชับมากแล้วก็ไม่แข็งนะมันไม่เหมือนลำโพง poly ทั่วไปอันนี้ต้องบอก
แต่แนวเสียงของเขาก็จะออกไปในแนวแนวที่ไวสะอาด
สะอาด
ปลายหยุมหยิมรายละเอียด detail ดีๆ
ใช่ สไตล์ออกคล้ายๆลำโพงเยอรมัน
นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้บาดหูไม่ได้กล้านบาดหู
ไม่ได้ก้าน นะจ้านอะไรนะ
นะครับ คนที่ชอบความละเอียดของชิ้นดนตรีหยุมหยิมหยุมหยิมย่านปลายเนี่ยก็น่าจะถูกใจ
ครับ ถูก อื ม
นะครับ
ครับ
แล้วสเปค
ก็ อ่ะ
ตัวตอบสนองความถี่พี่
นี่เท่าไหร่
อย่างตัวตัวเนี้ยเขาบอกว่าลงได้หกสิบใช่ไหม
อืม ใช่โอ้นี่
ตัวนี้ลงได้ถึงสามสิบแปดเฮิร์ตซ์
สามสามสิบแปด
คือย่านปลายขึ้นได้ สองจุดแปด เหมือนกัน สองหมื่นแปดพัน
อ่า
เฮิร์ตซ์เหมือนกัน
ยี่แปด เค
นะครับ
สูงมาก
อืมแล้วตัว
อืม
crossover point ที่ให้มาตัดความถี่อยู่ที่ห้าพันหนึ่งร้อย
จะตัดสูง
เฮิร์ตซ์
ครับ
อย่างถ้าเป็นตัว
ตัวนู้น
ตัวนี้ก็จะตัดอยู่
นี้
สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าซึ่งจะสูงกว่ามาตรฐานทั่วไปที่ประมาณทั่วไปก็จะสามเค
เฮิร์ตซ์ ใช่ ปกติก็สองพันห้าร้อยสามพัน สามพันห้าร้อย แต่ตัวนี้ตัดสูงกันหมด
ใช่
เพราะว่าตัวตัว tweeter เนี่ยมันทำงานย่านสูงได้ดีมาก
ใช่
นะแล้วตัววูฟเฟอร์มันขึ้นสูงได้ด้วย
นะฮะ ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่ขวัญสำหรับพวก
อืม
นักเล่นที่ต้องการคุณภาพเสียงแล้วก็ใช้รถยุโรปอยู่
ต้องบอกว่ามินิมอลใช้ของน้อยชิ้นแล้วออกมาดี
ใช่ นั่นแหละ
อันนี้จบเลยได้เลย
คือผมมองอย่างนี้ฮะมองเอ่อหน้าหลังใช่ไหมฮะคือมันจะมี
ครับ ครับ
tweeter
อ่าครับ
ครับ
มี waveguide ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
คือสามารถถอดออกมาได้
อ่าครับ
ถ้ารวมเนี่ยรวมคือไม่ถอดออกมาเนี่ย
อืม
การติดตั้งเนี่ย มันจำเป็นไหมบังคับไหมว่าต้องติดตั้งอ่า waveguide แนวตั้งแนวนอนนี่มีส่วนไหมฮะ
อ๋อ
อันนี้จริงๆที่เราเห็นเนี่ย
ฮะ
เรานึกว่า waveguide แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
ฮะ เอาไม่ใช่ waveguide เหรอฮะตัวนี้
อันนี้
มันคือ grille ฮะ
อันนี้เป็นเป็นเหมือน grille ถ้าหากว่า
อ๋
grille
เราไม่มีฝาตรงนี้มันจะบัง
อ
อ่า
ครับ
ไม่ให้อะไรไปกระแทก
ไปกระแทกโดน
เพราะว่าตัวตัว frame
ค่อนข้างบอบบาง
ตัวนี้บอบบาง
บอบบาง
ฮะ
มากเพราะมันทำมาจากไทเทเนียม ถ้ามีอะไรทิ่มเข้าไปเนี่ยแตกจบเลย
คือไม่จำเป็นว่าต้องตั้งแนวเอ่อติดตั้งแนวแนวนอนหรือแนวตั้งใช่ไหมฮะตัวนี้
ไม่ครับก็อย่างนี้อยู่บน dashboard แบบนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อไม่ไม่จำเป็นเลยใช่ไหมฮะ อื
คือมันไม่ได้มีไม่ได้มีมุม
ม
ไม่ได้มีทิศทาง
ทิศทางอะอัน
ครับ
ใช่ครับ
นี้ก็คือเป็นเป็นการออกแบบ design standard ทั่วไป
อ๋อไป อ๋อนี่คือการออกแบบธรรมดาฮะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเป็นพวก
ครับ
waveguide เราจะเห็นว่ามันจะมีแบบอาจจะมีกลมๆ
มีเป็นกลมๆอยู่ตรง
มีโค้งมี
อยู่ตรงกลาง
กลางใช่
ฮะ
เพื่อที่จะเบี่ยงเบน
อืม
การกระจายความถี่ตัวนี้
ใช่
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นก็คือใช้เพื่อเป็นการป้องกัน
ครับ
protection ลำโพงเฉย
ครับ
ครับ
ๆนะครับ
แต่ตัวนี้ก็คือไม่สามารถเอ่อปรับมุมได้ใช่ไหมฮะ
ปรับไม่ได้เพราะว่าเขาถอดได้เขาถอด
ใช่ปรับไม่ได้ฮะ อ่าถอดได้ก็
ถอดได้ฮะ
ได้ก็คือมันก็ขึ้นเสาเท่าตำแหน่งได้เลย
ก็ถอดย้ายไปไว้อ่าอย่างนั้นน่ะ work กว่า
ครับผมอืม
นะครับ ก็
ประมาณนี้
หาใช้กันดูนะครับ
ครับผมอืม
ครับ